ชามัดเราเริ่มต้นจากการต้องการผลิตเครื่องดื่มที่ใส่ใจความต้องการของผู้บริโภคเป็นหลัก เราจึงคัดสรรในส่วนของสมุนไพรไทย และสุดท้ายเราได้ชาขิง ซึ่งมีจินเจอรอลสูง และมีเทคโนโลยีการผลิตชนิดพิเศษ มาใส่ในผลิตภัณฑ์ของชามัด เป็นชามัดชานมผสมขิง เจ้าแรกในไทย และ เป็นเจ้าเดียวที่ได้รับเครื่องหมายทางเลือกเพื่อสุขภาพนะคะ กระบวนการผลิตของขิง เราได้กระบวนการ ผลิตชนิดพิเศษ เป็นเทคโนโลยี Block and Lock ซึ่งนอกจากจะคงคุณค่าของจินเจอรอลสูงแล้วเนี่ยยังให้คุณค่าและกลิ่นของตัวขิงที่คมชัดและได้รสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ จากการได้เข้าโครงการ Thailand Synergy นะคะ สิ่งที่เราตระหนักรู้ก็คือว่าการสร้างความยั่งยืนให้กับแบรนด์นั้น Innovation หรือนวัตกรรมมีส่วนสำคัญในการผลักดันแบรนด์ให้เป็นที่หนึ่ง และนอกจากนี้เวลาที่เราผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกสู่ท้องตลาดแล้วนะคะ ได้รับการตอบรับอย่างดีไม่ว่าจะเป็นช่องทางการจัดจำหน่าย ตัวแทนจำหน่ายในต่างประเทศสำหรับผู้ประกอบการท่านอื่นนะคะ ในส่วนตัวเองแล้วมองว่านวัตกรรมเนี่ยมีความสำคัญในการผลักดันแบรนด์ให้เราเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็มีจุดยืนในตลาดที่โดดเด่น และยังเป็นนวัตกรรมส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยดูว้าวมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในสายตาของผู้บริโภคหรือช่องทางการจัดจำหน่ายต่างๆ เพราะฉะนั้นในส่วนตัวเองมองว่านวัตกรรมเนี่ยมีส่วนสำคัญมากที่สุดสำหรับการสร้างแบรนด์ให้ยั่งยืนค่ะ